มาดูเรื่องอาเซียนกันบ้างค่ะสำนักข่าวไทยเรานำเสนอรายงานพิเศษสู่หนึ่งเดียวในอาเซียนนะคะวันนี้เป็นเรื่องความก้าวหน้าเขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้วค่ะเป็นพื้นที่นำร่องเลยนะคะซึ่งขณะนี้กำลังจะเริ่มดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะถนนเพื่อที่จะรองรับนักลงทุนอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรติดตามจากรายงานของคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลค่ะ
สระแก้วนะคะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่รัฐบาลกำหนดนโยบายจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนค่ะเนื่องจากว่าที่นี่นะคะมีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาค่ะและที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศแห่งนี้นะคะก็นับว่าเป็นประตูสู่อินโดจีนที่สำคัญค่ะเนื่องจากว่ามีมูลค่าการค้าเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะโดยในปี 2558 ที่ผ่านมานะคะที่นี่มีมูลค่าการค้าสูงถึง 82,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ละวันมีรถบรรทุกสินค้าผ่านจุดผ่านแดนแห่งนี้ไปยังประเทศกัมพูชา เวียดนาม และจีน ไม่น้อยกว่า 250 คัน ทำให้เกิดความล่าช้า แต่ปัญหานี้กำลังจะได้รับการคลี่คลาย เนื่องจากสระแก้วกำลังดำเนินโครงการพัฒนาด่านศุลกากรอรัญญประเทศ บ้านหนองเอี่ยนสตึงบทของกัมพูชา เพื่อตอบสนองระบบโลจิสติกโดยเฉพาะ นี่คือส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้วที่ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล 2 อำเภอ รวมพื้นที่ 27,500 ไร่ โดยในปีนี้จังหวัดมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะถนนสายต่างๆในอำเภออรัญญประเทศ ซึ่งจะมีการปรับปรุง ขยายถนนเดิมที่มีอยู่แล้ว ก่อสร้างถนนและทางยกระดับเพิ่มเติม รวม 5 เส้นทาง รวมถึงพัฒนาระบบไฟฟ้าและประปา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ภาคเอกชน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วระบุ มีนักลงทุนเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตการเกษตร สนใจตอบรับเข้ามาลงทุนในพื้นที่แล้ว
ที่ติดต่อมาที่เป็นขนาดใหญ่ๆเลยนะฮะลงทุนหลายหมื่นล้านเนี่ย ก็เป็นโรงงานแปรรูป พวกอุตสาหกรรมทางการเกษตรอย่างเช่นข้าว อ้อย แล้วก็มันสำปะหลังและพืชผลทางการเกษตรอื่นๆนะฮะเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นสินค้าที่เรียกว่าสินค้าฮาลาลสินค้าปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาต้องการวัตถุดิบที่มาจากแบบพี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลากหลายผลไม้เขาก็เอา นะพืชผักต่างๆเนี่ยที่เอามาทำเป็นอาหารเนี่ยเขาอยากจะทำหมดเลย
นอกจากผลประโยชน์โดยตรงของภาคธุรกิจและประเทศชาติแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ต่างก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ผลผลิตมีภาคอุตสาหกรรมรองรับ หรือเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆแก่คนในชุมชน
คือถ้าเกิดมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอาหารเข้ามาเนี่ย เกษตรกรเนี่ยได้ประโยชน์หมดเลย อันนี้เป็นเรื่องแรกนะเรื่องอาชีพเขาก่อน อีกเรื่องหนึ่งก็คือในอนาคตเนี่ยเมื่อมีความเจริญเกิดขึ้นเนี่ยทางเลือกของพี่น้องประชาชนมากขึ้น เขาอาจจะเปลี่ยนอาชีพก็ได้ จากเกษตรกรรมไปเป็นการให้บริการไปทำร้านอาจจะมีร้านอาหารก็ได้เพราะมีคนเข้ามาอยู่เยอะอย่างเงี้ย
และนอกจากการแปรรูปสินค้าเกษตรแล้ว อุตสาหกรรมเป้าหมายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้วยังมีอีกหลายอย่าง อาทิสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม พลังงานทดแทน รวมถึงอะไหล่ยานยนต์ ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นลำดับต่อไปในอนาคต เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน